สวัสดีจ้า วันนี้มาทำสาคูใส้หมูกันจ้า ไส้ได้ทำไว้แล้วมีสูตรไว้ให้ด้านล่างจ้า ขั้นตอนแรกจะล้างสาคูก่อนจ้า แล้วก็พักสาคูเพื่อให้สะเด็ดน้ำก่อนจ้า แล้วก็จะใส่น้ำอุ่นจ้า เพื่อให้สาคูนิ่มและปั้นง่าย สาคูได้ที่แล้วมาเพิ่มความหอมและสีสวยด้วยสีน้ำใบเตยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า ได้ปั้นไส้สาคูไว้แล้วจะปั้นแค่พอดีคำไม่ต้องใหญ่มาก มาเริ่มปั้นกันจ้า ตักสาคูใส่มือ แล้วแผ่สาคูไม่ต้องหนา แล้วใส่ไส้ลงไป ตักสาคูใส่บนอีกครั้ง แล้วบีบสาคูหุ้มไส้ให้ทั่วๆ ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ปั้นเหมือนกันจนเสร็จจ้า ตอนนี้ปั้นเสร็จแล้วจะเอาไปนึ่ง จะใช้ใบตองวางในซึ้งแล้วทาด้วยน้ำมันจากเจียวกระเทียมจ้า แล้วเอาสาคูใส่หมูวางลงไป จะวางห่างกันนิดนึง เพื่อเวลาสาคูสุกจะได้ไม่ติดกันจ้า แล้วก็ปิดฝาจะใช้เวลานึ่งประมาณ 3-5 นาที ตอนนี้สาคูใส่หมูเราก็สุกแล้วจ้า ตักออกใส่จานได้เลย จานจะใส่น้ำมันด้วยเพื่อไม่ให้สาคูติดจาน แล้วก็จะคลุกเคล้าสาคูกับน้ำมันเพื่อไม่ให้สาคูติดกันจ้า ได้ปั้นสาคูและนึ่ง2 ครั้งเสร็จแล้วมาจัดใส่จานจ้า จะโรยด้วยกระเทียมเจียวและมีผักกาดแก้ว ผักชี พริกขี้หนูสด แกล้มด้วยจ้า
มากินสาคูไส้หมูด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า